ทำไมนิ่งจังเลยอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่อ๋อยมาร้องแต่บ่ายสองอะไป
ไปอุตส่าห์มา
จริงเหรอตั้งแต่บ่ายสอง
นั่งอ่านว่าเขียนตามมา
ครับ
อ๋อพี่อ๋อยไม่ได้อ่านตรงสุดท้ายใช่ไหมพี่สร้อย
อ่านตามมาแต่คิดว่าบ่ายสามตามมาตอนบ่ายสาม
เอาไหมต้องเอาไหมก็เห็นมันเป็นบ่ายสาม
เอา แล้วมันไม่ถามก่อนนะ ถามก่อนนี่
ถามใครอ่ะ
โอ้แสงใคร
ไม่รู้อ่ะ
เออแสงได้เลยทิพย์โอเคโอเค
จริงๆถามก่อนจะได้กลับบ้านนอนก่อนแล้วค่อยมา
แล้วกลับบ้านพี่ก็ไม่มาแล้ว ไปบอกงั้นรอที่นี่
พี่อ๋อยอยากดูฟิล์มเมื่อคืนใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่มีซิป
วันนี้รอวันนี้รอถ่ายเยอะ
แสงไม่ได้
ลงไฟได้ไหมเอาไว้มันไม่มีไฟ
มันมืด
มันมืดมันมืดนะ มันมีรถจอดรถใช่เหรอ
สว่างสุด
เดี๋ยวเราใช้แสงเลย
ให้พี่
ไม่ใช้อยู่แต่
มีนี่
มันไม่มีช่องให้เราไปยืน
เดี๋ยวนี้ถ่ายแล้วชอบยักคิ้วทำไม
พี่บีมาแล้วไม่เหรอ
เนี่ยพอถ่ายแล้วก็
เท่ไงเท่เหรอ ได้ด้วยได้ยังคิดว่าดีด้วย เห็นไหมเออ นึกว่าจะกดไม่ทันไปแล้ว
ยักข้างนี้ไม่เป็น
อ่ะของพี่ก็ได้
ช้ามาก
โดนอีกแล้ว
เอาเยอะเลยนะ พี่จะไม่ได้มานาน
กลัวโดนว่า พี่สูงพี่ พี่สูง
สาวมาก
อโหลนึง
ไม่ให้ไปลืมกด
ได้ดีๆไหม
ไม่ได้กดสักเบ้า
ขอบคุณ
เดี๋ยวนะ
แล้วเลี้ยวไหนอ่ะเลี้ยวไปแฮปปี้แลนด์ทำไมไม่ยูเทิร์นหน้าเดอะมอล
ว่าเห็นมันติดอ่ะขี้เกียจจอดรถติด
อ้าวแล้วออกทางนั้นได้ด้วยเหรอ
ก็อ้อมบ้านใหม่เลย
กลับไปบ้านเหรอ
เช็คสภาพกัน
เอาบ้านเลยดีกว่า
ไปทางบ้าน
ก็ใครเป็นคนบอกว่าให้กลับไปเริ่มต้นที่บ้าน
ไม่ใช่ บอกว่ายูเทิร์นแล้วพอไปถึงตรงหน้าไอ้นั่นจะถึงเรียบทางด่วนอะ ไปให้เลี้ยว
ไม่ไปเป็นลาดพร้าวแต่รถมันติดขี้เกียจ
ไม่ติดเลยไม่มาไม่ติดเลย
ทำไมเห็นมันเต็มหมดเลยอ่ะ
ไม่มันแค่ตรง101แค่นั้นนั้นก็หลุดเลย
โคนั่นแหละเข้าเดอะมอลล์อ่ะพอนั่นเสร็จก็ไม่ติด
พี่ก็ว่าอยู่เลยมันรอนานแล้วนะทำไมไป
อ๋อน้องให้โอกาสแฟนคลับมาถึงก่อนไง
ใช่
อาจาร
กินล่วงหน้าไปแล้ว
อ๋อ
มันเป็นแผน
เออเดี๋ยวบางคนเลทแน่เลยอ่ะก็
แล้วบางคนที่รออยู่อ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
พี่หอยปลาเอากล้องปลาใส่
เหมือนพี่โชค พายุไต้ฝุ่นอะเรียกผิดเป็นพายุไอเราก็
อ๋อพายุ
ไอเราก็อุตส่าห์ช่วยแก้ให้เออพี่เรียกผิดจริงๆ
เอาจากไหนนะซีพี
พี่ยิ้มให้มา
ติ๊บขอด้วยด้วยรูปนึงอ่ะแม่น่ะยังไม่เช็คสภาพเลย
รูปนึงด้วย
ด้วย
โอ้ยไปพูดไกลๆเรื่องนี้เอ้าคดีติดหลังอยู่พูดไม่ได้
อะไรนะ
ไอ้ฟอย
ไปกับ
อ่านปากเอา
เอาเขาขึ้น
ร่วงเมื่อกี้นะซื้อให้ใหม่ไง
ยังไม่ได้ครบ
ให้ไป
ไม่มีที่ให้เช็ด
เออถ่ายแบบ iPhone อ่ะถ่ายแซวแล้วเห็นไหมถ่ายแบบ iPhone
อะไร
กล้องตั้งเขียวเขาต้องออนปะ
อ๋ออะไรเหรอ
พี่ปุ๊กอะชอบสภาพแบบเหนื่อยๆ
พี่หอยน้อง
ทุกทีเลย
เอาบอกอ่ะ
อันนี้เหรอ
ชอบมาแบบ
ถ่ายรูปแล้วเหนื่อย
ไปไม่ได้ก็ได้เมื่อกี้ไป
จริง
เอาไป
ลอง
มันไม่ได้จริงๆนะเมื่อกี้ก็ต้องนิ่งๆแล้วกดนิ่งๆดิต้องอยู่นิ่งๆอ่ะ
ช็อตหนึ่งนับ1 ถึง 10
กินเลยลูกกับน้อง
เหนื่อยเหลือเกิน
เหนื่อยไหมวะอันนี้เหนื่อยปะ
ให้กินเลยป่ะน้ำมา
ทำไมอ่ะนี่ตัวเหลี่ยมเชียว
ไปกินน้ำป่ะ
เหลี่ยมยังไง
ตัวเอง
ไปกินน้ำเปล่า
อ๋อเขาไม่ทวิต
ไม่ได้เนี่ยตอนนักข่าวผมไม่ได้ทวิตหรอกก็ส่งเดี๋ยวพี่ส่ง
อร่อยไหมหรือจะยก
เห็นไหม
หิวไหมกินอะไรมายัง
ในกระเป๋าว่าลิปสติก
ใจเย็น
ทามาแล้วไง ไม่ต้องทาแล้ว
แล้วกินน้ำเดี๋ยวก็หายหมดหายนั่น
มหากรรมให้น้ำอะไรนั่นอีกเหรอ
เอาไว้ไม่กินอ่ะ
จริงๆไปชอบกินนมรสอะไรลูกรสจืดเหรอหรือว่ารสหวาน
เช้าก็ได้นิดนึง
รสจืด
รสจืด
ใบไม่ชอบ
กินจริงๆเปล่า
เอานมเปรี้ยวให้ดีกว่าไหม
แต่นมเปรี้ยวมันไม่มีประโยชน์
นมสดดีที่สุด
เอาเหรอเหรอ
เปรี้ยวมันไม่มีประโย
แหมเอ้ย กินข้าวกินอะไรอยู่มั้ง
นี่มัน6 โมงเข้ามาตั้งแต่บ่าย 3
เฮ้ยของกินเยอะแล้วอ่ะ ไม่ต้องแล้วมา
เต้น
ให้ไป
ว่างๆก็